สวัสดิ์ครับ ก็พ่องานแม่งานในการจัดในครั้งนี้ท่านปลัดเทศบาลตำบลบ้านบึงครับตำรวจโทวิชารอดไพบูลย์
ครับ
และท่านรอง ปลัดท่านรองการดาวันนี้ต้องบอกว่าสมาชิกเราเยอะครับมีการประกวดรู้สึกว่าปีนี้เนี่ย จะเป็นการจัดหลังจากที่เราไม่ได้จัดมาเลย2 ปี
2-3 ปีครับ
2-3 ปีหลังจากโควิด
ครับ
พอปีนี้โควิดเริ่มหนักขึ้นเราจัดนะฮะ <laughs> เพราะว่าโควิดเป็นเรื่องปกติสำหรับชีวิตคนไปแล้ว
ก็ตอนนี้ขบวนพาเหรดก็เดินกลับเข้ามาสู่สนามเนาะอาจารย์เนาะ ก็นำโดยวงสุริยาง โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยาครับ
หนูๆน้องๆมาสีสันสดใสฮะ ตามด้วยขบวนธงชาติการแข่งขันกีฬา เรามีสโลแกนในเรื่องของการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดครับรวมพลังไทยหยุดภัยยาเสพติด ปีนี้นั้นในโปรแกรมการแข่งขันนั้นจะมีการแข่งขัน กองเชียร์ด้วย เชียร์ลีดเดอร์ด้วย
แล้วก็วันนี้โดยท่านประธานก็เดินในขบวนพาเหรดด้วย
ครับผม
นะครับก็ขอได้กล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการ
ใช่นะครับวันนี้เรามีผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเลยสวัสดีครับท่านสสครับ
ก็ท่านสสจิ๋วสิงโตทองนะครับสสของเราจังหวัดชัยภูมิ
หลายๆท่านอาจที่จะไม่เห็นในขบวนอาจจะไปเตรียมตัวเตะฟุตบอลแมตช์แรก มี VIP เหลือคู่ที่5นะเราโดนที่บอกไป โดนไปแล้วมั้ง โอ้ยังเนาะ
ก็วันนี้